ไอ้นี่ไงมัน
มันอะไรอ่ะ
มันอาจจะเซตไว้แค่
นี่หรือเปล่า
ดูก็รู้ว่าไง
พลาด พลาดแล้วมึงพลาดแล้ววิ่งมาหามันเนี่ยมึงพลาดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นที่อะไรอะได้อยู่ไหนแล้ว ไม่ล็อก
เบอร์ไม่ได้ล็อก
ไม่โดนไอ้แบบเนี้ย โดนแล้วไง เราที่อยากบอกเลยจังหวะแบบเนี้ย
โฉบเท่านั้นแหละไปดูนะ ตา สามคนไอ้เหี้ย โอ้ไปเอาของมาจากไหนวะเนี่ย
ทุกคนต้องสามคนบ้าเลย
ว่าตีแบบตีแชมป์เลยล่ะตีแชมป์เลยอ่ะมันถึงได้ขนาดนั้น
เออตีแชมป์แน่แต่เจอตีเหี้ย
ไอ้เหี้ยกว่า
กูก็รอ